นี่กินขนมกันครับผม
ถ้าฐานะทางบ้านไม่ดีคนดีรับได้หรือเปล่า
กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จไปเดินตลาด ที่รักถามกินอะไรไหมเอาอะไรไหมถ้าไม่เอานี่ไม่ได้นะฮะไม่พอใจนะฮะ
ฉันมันจน เธอรับได้ไหม เครอทคือไรไม่ได้เคเป็น
ต้องเอานะฮะ พอเจอนี่เสร็จเดินไปเจออื่นก็ถามว่าจะเอาไหมข้าวเหนียวทุเรียนจะเอาไหม
นามกุลฉันไม่เคยเห็น
อันนู้นก็จะเอาไหมนี่เอาไหมก็บอกไม่เอานะครับอิ่มครับกินไม่หมดครับ
นามบ้านฉันเย็นไม่ตาย
นี่เอาเท่าที่กินได้ครับเป็นคนเรียบง่ายอยู่สบายสบายครับ
ฉันไม่มีรอคอใส่ทองมีแต่สายสิ้นลูกคอเขามัด
เสร็จแล้วต่อด้วยนี่ กิน
ให้เป็นแฟนกันเธอจะรับได้ไหม
อาหารแล้วก็มากินอย่างอื่นต่ออีก
ไปไหนมาไหนเธอมาสิใครไหมกับชายอย่างฉัน
ดูแลสุขภาพกันไปครับ เขาจัดหามาให้ก็กินกันไปครับ ไม่อยากได้ครับ คือไม่ได้ต้องการอะไรมากมายครับเป็นคนที่ว่า อะไรก็ได้สบายๆครับแต่ว่าปฏิเสธไม่ได้ก็ต้องเอาใหม่ครับ ไปขัดศรัทธาก็ไม่ได้ อะไรที่เขาทำแล้วก็สบายใจก็ให้เขาทำไป ถ้าอยู่กับคนดีๆแบบนี้ไม่มีความสุขนะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะอยู่กับคนแบบไหนนะครับ และจะมีความสุข ความสุขไม่ได้เกี่ยวคนอื่นนะ ความสุขมันขึ้นอยู่กับคนสองคนที่จะอยู่ด้วยกันนะ คนอื่นรอบข้างนอกจากพ่อแม่พี่น้องก็แล้วแต่ครับ อะไรก็ได้สบายสบาย อยู่กับคนที่เขาเข้าใจเราครับ อยู่กับคนที่เราอยู่แล้วเรามีความสุข อยู่แล้วเขาพร้อมจะรับในสิ่งที่เราเป็นได้ ไม่ว่าฐานะเราจะเป็นยังไง อยู่แล้วมีความเข้าใจซึ่งกันและกันแค่นั้นดีกว่าครับ แค่นี้ครับ กินก่อน สวัสดีครับ